คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ณตรงที่นั่งตัวเดิมหน้าตึกคณะบริหาร ดิเลนทอดสายตา ระยะไกลมองไปเห็นกลุ่มเพื่อนสนิทกำลังพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ความคิด วูบหนึ่งที่ผ่านเข้ามาก็คือ เขาต้องการหลบไปให้ไกล เพราะยังไม่อยากคุยกับใครในตอนนี้ ดิเลนเดินเลี่ยงออกไปอีกทาง เพื่อลดการที่เขาจะต้องเจรจากับกลุ่มเพื่อน อารมณ์ตอนนี้ มันยังไม่ได้จริงๆ แต่ด้วยสายตาของกราฟที่ไวยิ่งกว่า เหลือบมองเห็นดิเลนเข้าพอดี แปลกจัง ทำไมถึงเดินไปอีกทาง ทั้งๆที่ ดิเลน ทางนี้ ในขณะที่ความคิดสับสน กำลังแล่นเข้ามาอยู่ในหัวเล่นงานกราฟอยู่นั้น เพื่อนคนหนึ่งก็ตะโกนสวนขึ้นมาทันที ดิเลนหยุดชะงักเมื่อถูกเพื่อนของเขาตะโกนเรียกอย่างนั้น ก่อนหันหลังกลับไปยิ้มแย่ๆ ไปห้องน้ำเดี๋ยว ดิเลนตอบพร้อมกับชี้วุ่นวายไปหมด ก่อนรีบสาวเท้าเดินต่อไป ไปหาห้อง ห้องไหนนะ ห้องน้ำ ทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ ทันทีที่เพื่อนอีกคน เตรียมกำลังจะยิงคำถามเสริมอีกชุด กราฟรีบคว้าไหล่ของเพื่อนคนนั้นเอาไว้ก่อน ไม่ให้ถามอะไรต่อไปอีก ก่อนที่ตัวเขาเอง จะเริ่มคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของไอ้คุณชายที่มีให้เห็นบ่อยๆในช่วงหลังที่ผ่านมา ตั้งแต่ไอ้คนขับรถที่ชื่ออัชวินนั่นโผล่เข้ามา ดิเลน คุณชาย เพื่อนรักของเขา ก็เริ่มเปลี่ยนไป หรือว่ามันจะอายพวกเราวะ เลยไม่กล้าสู้หน้า บ้า มันจะอายพวกเราทำไม ก็มันเคยบอกว่ามันเกลียดพวกตุ๊ดพวกเกย์นี่หว่า มึงจำได้ไหม <laughs> แต่ตอนเนี้ย มันมีผัวว่ะ <laughs> จากที่กราฟยืนเงียบเพื่อใช้ความคิดอยู่พักใหญ่ ก็ยกมือขึ้นผลักเพื่อนที่นั่งอยู่บนโต๊ะนั้น ตกลงไป กองอยู่กับพื้นอย่างแรง เฮ้ยอะไรวะ เขารีบลุกขึ้นยืนแล้วก็ชี้หน้ากราฟด้วยความหงุดหงิด เพราะว่าตัวเองถูกผลักตกเก้าอี้อย่างแรง กูไม่ต่อยหน้ามึงก็ดีเท่าไหร่แล้ว สำหรับกูนะ ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นอะไร กูก็ไม่มีทางเอาเพื่อนมาล้อ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเด็ดขาด แล้วกูก็เชื่อว่าดีเลน มันก็ไม่มีทางทำแบบนั้นกับเพื่อนเหมือนกันเว้ย มึงพูดอย่างนี้แสดงว่ามึง ก็เป็นพวกตุ๊ดเหมือนกันกับคุณชายเลยดิ โถ่เว้ย โถ่เว้ย กราฟพูดจบ ก็กระโจนเข้าใส่เพื่อนที่ยืนอยู่ตรงหน้าแต่ก็กลับ ถูกคว้าแขนเอาไว้จากเพื่อนอีกคน กราฟกราฟกราฟใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไว้มึง กราฟสะบัดแขนออกจากเพื่อน ก่อนเดินหนีออกมาอย่างฉุนเฉียว พูดอะไรของมึงวะ ไอ้กำไปแล้วนู่น มึงพูดมากไปเปล่า จากนั้นทุกคนก็กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางอย่างกับผึ้งที่แตกรัง เฮ้ ดีเลนที่กำลังนั่งเหม่อลอยอยู่ที่ม้าหินอ่อนสีขาวหน้าตึกบริหาร หันไปตามเสียงของคนที่เอ่ยทักทายเขาก่อน ก่อนจะนั่งลงข้างๆ เขาก็คือกราฟ เพื่อนสนิท ตั้งแต่สมัยเด็กของเขา คนนี้นี่เอง ทำไมมาอยู่คนเดียววะ ดีเลนไม่ตอบ ทำเพียงแค่ยิ้มตอบออกไปก็เท่านั้น จริงๆ มีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะเว้ย เราเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่เหรอ กราฟโอบไหล่ ของเพื่อน หวังว่า จะให้ดีเลนเอ่ยอะไรออกมาบ้างสักนิดก็ยังดี หมอนี่เป็นคนปากหนักปากแข็ง ไม่ยอมพูดหรือเล่าอะไรออกมาง่ายๆวันนี้ คงถือเป็นโอกาสดี ที่จะได้เปิดอกคุยกันสักที มึงเคยมีอะไร ที่อยากจะเล่าให้ใครฟัง แต่ก็ เล่าไม่ได้ปะวะ ในที่สุด ดีเลนก็เริ่มพูดออกมา ก่อนจะถอนหายใจเพื่อระบายความอึดอัดที่อยู่ข้างใน ไม่ผิดหวังและไม่เสียแรงจริงๆ ที่เขา ก้าวเข้ามาทักทายดีเรนก่อน เคยดิวะ แต่สำหรับมึง กูรับฟังได้ทุกเรื่องนะเว้ย ถึงแม้ จะเป็นเรื่อง ที่ไม่มีใครๆอยากฟังก็เถอะ <laughs> ขอบใจนะ ดีเลนเผยยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก หลังจากที่เขาเครียดมาตลอด ตั้งแต่เมื่อคืน คุณชายครับ ท่านชาย สั่งให้คุณชายกลับไปพร้อมกับผมเดี๋ยวนี้ครับ เอ่อ เดี๋ยวคุณชายค่อยไปเจอกับคุณอาร์มที่วังก็ได้นะครับ ตอนนี้ท่านชาย สั่งให้คุณอาร์ม กลับมาแล้วล่ะครับ คุณชาย กลับไปพร้อมกับผมนะครับ คุณอาร์มกำลังเดินทางกลับมาครับ แต่ทันใดนั้น ในขณะที่ทั้งคู่ กำลังเงียบ พอคิดที่จะปรับทุกข์ให้แก่กันระหว่างเพื่อน ลุงเพิ่ม ถูกส่งตัวให้มารับดีเลนที่มหาวิทยาลัยแทนอัชวินที่ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติภารกิจสำคัญกระทันหันจึงไม่สามารถมารับเขาได้ด้วยตัวเอง แต่ทว่าดีเรนไม่ยอมกลับ ไปพร้อมกับลุงเพิ่ม อ้าวเฮ้ย นี่ที่นั่งอยู่เนี่ย มึงรอให้อามมารับอยู่เหรอ เฮ้ย งอแงอะไรวะ โตแล้วอย่างงอแงดิวะ เฮ้ย ลุงเพิ่มเขามารับ แทนไอ้อามไง โถ่เอ้ย กูก็นึกว่ามึงนั่งทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย นี่มันก็จะมืดแล้วนะเว้ย คุณพี่ของมึงอ่ะ เขาคงเป็นห่วงแย่แล้วถึงให้ลุงเพิ่มมารับ ไม่กลับเหรอวะ กราฟหัวล้อลั่นออกมา ภายในใจนั้นคิดว่า เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ที่ดีเลน รู้สึกพิเศษ กับไอ้คนขับรถนั่น คนที่เขาเคยบอกว่า ผมเป็นแค่คนขับรถครับ ไม่ว่าจะถามมันสักกี่ครั้ง มันก็ยังคงยืนยันคำเดิม <laughs> คงเพราะถูกสั่งไม่ให้พูด ทำไมแค่นี้ ถึงคิดไม่ออกว่ากู จริงแท้แน่นอนเลย ที่ดีเรน ถึงกับนั่งรอ คนขับรถคนนั้น ดีเรนก็คือดีเรนสินะ สิ่งไหนที่อยากได้ เขาจะต้องได้มันมา แม้กระทั่งเรื่องคนขับรถ ถ้าไม่ใช่ ไอ้อามคนนั้นมารับ ก็จะไม่ยอมกลับวังอย่างนั้นเหรอ โถ่เอ้ย ดีเลนนะดีเลน ไอ้คุณชายปากแข็งเอ้ย จึงจะหัวเราะให้ฟันร่วง จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ